ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงปาย สิตางศ์ ปุณณภพที่เพิ่งถูกแฟนหนุ่มนิกธนิกภูวนไตรทายาทธุรกิจดีลเลอร์จำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อดังคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานริมทะเลในบรรยากาศแสนโรแมนติกท่ามกลางเพื่อนสนิทและครอบครัวทั้งสองฝ่าย สำหรับเส้นทางรักของปาย สิตางศ์ทั้งคู่คบกันมาเป็นเวลา 3 ปี เคยทำช่อง YouTube ด้วยกันชื่อว่าปายกับนิก ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีจากคนดู แต่แล้วทั้งคู่ก็ต้องปิดรายการที่ทำด้วยกันลง เพราะทะเลาะกันบ่อยมาก จนทั้งคู่ต้องมานั่งคุยกัน ยุติรายการที่ทำด้วยกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ หลังจากนั้นชีวิตรักของทั้งคู่ก็กลับมาหวานอีกครั้งและสร้างเรือนหอด้วยกันแล้ว อยู่ในช่วงของการตกแต่งภายใน แต่กว่าจะมาถึงวันนี้นักแสดงสาวเปิดใจว่าเพิ่งตัดสินใจกลับมาคบกันใหม่ได้ไม่ถึง2 เดือนหลังจากที่มีเหตุต้องเลิกกัน
คือจริงๆก่อนหน้านี้ไปก็แบบเหมือนไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
อือหือ
อืม
คือเขาเองก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเขาแบบเก็บเงียบมากๆแต่ก็คือมีทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นด้วยค่ะ
คือเขาสร้าง เขาเรียกว่าสร้างอะไรสร้างบรรยากาศไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่ค่ะคือมันมีแบบอินซิเดนต์บางอย่างแบบที่ทำให้เราแบบทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไปแบบประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เราก็เลยเหมือนไม่ได้คิดว่าแบบพอเรากลับมาดีกันเราก็เลยไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยดีกว่าว่าแบบโอ้มันจะเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลังจากที่เลิกกันไปแล้วกลับมานี่คือกลับมานานไหมอะ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนค่ะ
กลับมาเดือนกว่าๆเองแล้วแบบเฮ้ยเขามาเซอร์ไพรส์เราถึงขั้นแบบเอ้ยการใช้ชีวิตคู่แบบเนี้ยเราเป็นไงบ้าง
คือจริงๆมันเป็น plan เขาอยู่แล้วที่เขาตั้งใจจะเหมือนแบบ
อือหือ
ขอเราแต่งงานในช่วงวันนี้อะค่ะ
อืมคือเป็นแผนที่ก่อนที่เราจะเลิกกันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่าฮะ
แล้วพอมันมีปัญหาปุ๊บเหมือนเขาก็แบบเหมือนเขาก็ตั้งใจไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นมีคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วอันนี้แต่ตกใจเหมือนกันที่มีคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม เออ
เพราะว่าไม่คิดคือแม่เนี่ยเพิ่งมากรุงเทพคือบ้านปายเนี่ยอยู่เชียงใหม่ทั้งหมดเลย
อือฮะ
แม่พ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบพอ เหมือนเขามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจเพราะจริงๆแม่มาก่อนแล้วแม่เพิ่งกลับไปเมื่อไม่กี่วันเอง
อืม
ใช่แล้วพอเห็นหน้าแม่ก็เลยตกใจนิดนึงว่าเอ้าเหมือนแบบเหมือนเขามาอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแต่จริงๆคือแม่เขารู้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ
คือเขาได้ไปขอกับคุณพ่อคุณแม่เราแล้ว
ใช่ค่ะเขาได้พูดกับทางครอบครัวเราไว้แล้ว ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันแบบขนาดนั้นแต่เขาเมื่อวานคุยกันว่าอยากให้เป็นประมาณวันไหนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาอยากทำให้มันออกมาแบบ complete ที่สุดอาจจะขอเวลาประมาณ6
อืม
เดือนอะไรอย่างเงี้ยนับแต่วันนี้
อุ้ยไม่นานนะจ๊ะ
ใช่แต่เขาก็เหมือนแบบเดี๋ยวอยากให้มันออกมาดีจริงๆเราสองคนเป็นคนคล้ายๆกันค่ะเหมือนแบบไม่ได้แบบต้องการ แบบอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบจริงพอจริงๆอ่ะเราอ่ะเคยคิดไว้เคยคุยกันไว้ว่าเฮ้ยอยากแต่งงานถ้างานแต่งงานเรานะอยากให้แบบเหมือนคนที่มาจะเป็นคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆพอเวลาลงรูปว่าแบบจะแต่งงานอ่ะ
อืม
คนทักมาเยอะมากๆว่าแบบโหยดีใจด้วยแบบวันงานแบบต้องชวนนะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเอ๊ะงานที่อาจจะมันเล็กๆไม่รู้จะได้ไหมนะ
เรียกว่าถ้าเกิดแต่งปุ๊บก็พร้อมแล้วล่ะ
ก็จริงๆฝากไข่ไว้แล้วค่ะเมื่อไหร่ก็คือพร้อมหมดเลย
อ่ะ คือเราไม่ต้องธรรมเราคือไม่รอธรรมชาติและเราพึ่งคุณหมออย่างเดียวและณตอนนี้ใช่ไหม
คิดว่าเพราะว่าจริงๆคือแบบเหมือนอยากมีเป็นแฝดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
ใช่ใช่เหมือนกันแบบว่าแบบเอ้ยแบบอยากมีก็อยากมีลูกแฝดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เหมือน
เออ ทีเดียวใช่ไหม อืม
อยากได้แฝดไปเลยอยากได้ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เราตัวเราเองล่ะ
เราได้หมดค่ะเราไม่ได้แบบซีเรียสเลยเรื่องเพศเรื่องอะไร
อืม
สำหรับเรื่องที่หลายคนแซวว่าสาวปายเป็นสะใภ้ทายาทเศรษฐีพันล้าน เจ้าตัวเผยว่าแฟนหนุ่มไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นไฮโซ เป็นเพียงแค่คนปกติเท่านั้น
คือแซวเขาเหมือนกันว่านี่เธอแบบพันล้านเลยเหรอเขาก็บอกว่าตอนนี้1,000
อืม
บาทเลยไม่มีเลยเธอขอยืมตังค์เติมน้ำมันหน่อย
<laughs> เขินไหมหรือว่าแบบเขาเองเขาก็โดนจับตามองเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆคือมันเป็นแบบ คือสำหรับเขามันเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบไฮโซหรืออะไรเพราะว่าเขาก็คือเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นเขาอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอือหือ
ใช่เวลามีคนมาบอกโหเศรษฐีพันล้านเขาก็ขำๆมากกว่า
อืมเพราะจริงๆธุรกิจคือเป็นธุรกิจนำเข้ารถใช่ป่ะ
เขาเป็น dealer ของโตโยต้าค่ะ
อืม
ไม่ได้นำเข้ารถใดๆแต่ว่าเขาเป็น dealer เลย dealer ของโต
อ๋อ อืม เราเวลาเขาใครแซวเราโอ๊ยสะใภ้พันล้านสะใภ้พันล้านอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้างหลังๆมานี่จะแบบอืม
ตลก <laughs> คือมันเป็นขำมากเพราะว่าแบบ มันออกแนวขำมากกว่าสำหรับปาย
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ